นะคะปูเป้มีเคล็ดลับหรือเทคนิคดีๆมาแนะนำให้ทุกท่านนะคะ อาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็เป็นไปได้ปูเป้เองใช้กระเป๋าแบบนี้นะคะ ที่มีซิปยาวแบบนี้ให้ทุกคนไปหามาใช้นะคะ อันนี้เอามาบอกเป็นเอ่ออภัยทาน ขอให้ทุกคนมีศรัทธาและมีความรักความทนุถนอมต่อการใช้เงินของคุณ อย่าลืมว่าหากคุณได้ใบเงินมาแล้วคุณหยิบใส่กระเป๋ายุบยี่ยับคุณวางไม่เป็นที่เป็นทางนะคะ มันบ่งบอกถึงการที่คุณไม่มีระเบียบวินัย หากคุณใช้กระเป๋าแบบนี้เงินก็จะเป็นระเบียบเขาก็จะอยู่ที่ใครที่มันนะคะ ปูเป้เองใช้เวลาใส่เงินหันทิศทางเงินนะคะ หากระเป๋าให้คว่ำลงนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล และนอกจากจะใช้กระเป๋าดีแล้วไม่จำเป็นต้องแพงมากหรือหลุยส์วิตตองหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ขอให้เป็นกระเป๋าที่ดีและก็แข็งแรงนะคะ เหมาะกับตัวเองและเหมาะกับวันที่ตัวเองเกิดหรือเอ่อศรัทธาและตัวเองใช้ หากคุณรู้สึกดีกับกระเป๋าที่คุณซื้อมาใบนั้น นั่นคือกระเป๋าของคุณที่จะนำเงินทองเข้ามาหากระเป๋าของคุณนะคะ